สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรอุษาพาเพลินหรือว่ายาอุสาพี่น้อง
ย่าน่ะ
มามาสิพาไปเบิ่งปู่
อยากจะเฮาเสียหาย
ปู่เฮาลง ปู่สิโทรลงมา
ย่าอยู่ในตัวเฮาผู้คนสิเจ็บป่วยหลายบ้านนี่ทุกสิ่งทุกอย่างอีหยังก็สร้างพ่อสิสุโธจะเป็นผู้ค่าฮักสิเว้าก็คือเป็นหมอรักษาโรคอีกแล้วหน่อย ทุกโรคผ่าน
แล้วปู่สมมติว่าที่ที่ลูกตั้งไอ้ไอ้เนี่ยอยู่ตรงพระนอนน่ะที่ที่วัดประทูแม่ปู่ลูกลูกตั้งขึ้นแล้วบัดนี้อ่าที่ว่าพระอาจารย์ไอ้มอมเพิ่นได้อยากให้ลูกเอาพวกไอ้ที่ว่าเป็นเหมือนคล้ายๆตรงเนี้ยมาลมาหอยอะไรนะ
เทวดาห้ามพัก
อืม
นี่คือกันเด้อน้อยของทุกอย่างที่เอาขึ้นต้องเอาขึ้นให้แล้วคันถึงแล้วแล้วคันเฮาขึ้นแล้วนี่มันสิเลขเบอร์อีหยังก็สร้างมันสิแตกสามโตเลยเด้คือเฮาต้องเฮ็ดให้มันแล้วบ่แม่นว่าเอาเฮ็ดครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเอาไปทิ้งคือชิ้นเดียวก็ห้ามทิ้งเพราะว่าหยังต่อไปไผมาขอหาน้อยไผมาขอเหล้าขอหวยทุกหวยน่ะเพราะว่าทุกมื้อนี่มนุษย์น่ะน้อยค้าขายไงมื้อมันขาดทุนแม่นบ่คันได้เหล้าได้ห้าน้อยทุกมื้อได้มื้อละพันสองพันมันก็เลี้ยงกายสังขารได้แม่นบ่ผู้มาซอยผู้มาเปิดก็ดีใจได้แม่นบ่
ค่ะ
ค่ะปู่แล้วและธุรกิจของลูกอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่อยู่ในหอผานี่ละแลกก็ความอุดมสมบูรณ์แลกก็ความสำเร็จกันภัยเป็นคันห่มกันแดดถ้าเว้าก็บ่เว้าฝนตกลงมาเฮามีคันห่มแล้วแม่นบ่
อ่า
ฝนก็บ่ถึงเฮาแดดออกปานใดก็บ่ร้อนเข้าใจบ่หน่อยเออ
มันพอจะเข้าใจ
เข้าใจไป
พอจะเข้าใจว่าที่ปู่เรียกก็คือเหมือนกับ
มันถึงเวลาเวลาได้หน่อยเวลาแต่ละรอบบ่คือกันแม่นบ่สิบหกปีปู่บ่เคยเอาของแบบนี้นี่คือเรื่องจริงเข้าใจบ่หน่อยเออมันคือเรื่องจริงเด้ต่อไปที่ทางตรงนี้สองหนึ่งสามนี่มันสิอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างลูกเฮ็ดหยังก็สร้างหญ้าอยู่ข้างในของเฮาบ้านนี้เพิ่นสิพาเฮาไปเจอแต่สิ่งดีๆงามๆสิมีแต่แนวดีๆงามๆมาหาเฮา
อ่าแล้วที่ที่ลูกเคยฝันว่าเหมือนเหมือนลูกเอาผ้าไตรใส่ตะกร้ามันเป็นตะกร้าโบราณอ่ะปู่มันหมายความว่ายังไง
เอ้าเจ้าก็อยู่นำคนโบราณเนาะเจ้าอยู่กับผู้ใดปู่ย่าบ่ได้เป็นคนปัจจุบันเด้อแม่นบ่
อ่า เหมือนกับว่าหนูต้องเอาผ้าไตรไปถวายอย่างนี้เหรอปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างอิหยังก็สร้างมันถึงเวลามันก็สิได้สร้าง
อ๋อ
เข้าใจบ่หน่อยเออ
ไม่สงสัยละ สงสัยแล้วเรื่องในครอบครัวอยู่ <laughs> อ่ะแล้วลูกสาวน่ะฝันได้โชคดีปู
ทุกอย่างอีหยังก็สร้างที่แต่งมาแม่นบ่บ่ต้องไปฮ้อนนำเขา
ค่ะ <laughs> หนูไม่ร้อนหรอกแต่ก็อยากให้เขา อยากให้เขามาเจรจาให้เรามั่นใจหน่อยว่าลูกเราไปอยู่กับเขาเนี่ย หรือเขาอยู่ด้วยกันเนี่ย
ทุก ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะน้อยมันสิมาแบบว่าเขาเอิ้นอิหยัง เปรียบเทียบแล้วก็คือบ่ได้ขายหน้าขายตา
อืม
เข้าใจบ่
จ้ะ
มันสิมาเขากำลังเตรียมตัวเด้ เขากำลังแพลนของเขาอยู่
อ่า
นางบ่ได้คนขี้ร้ายเด้ สติและปัญญาเลิศ เป็นเลิศ เป็นหนึ่ง
หนูเชื่อ หนูเชื่ออยู่
ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็คือว่าเฮ็ดแบบว่าบ่ให้เสียเปรียบก็แล้วกันล่ะ เข้าใจบ่หน่อย ต่อไปไผมาเมืองคำชะโนด เอาองค์พ่อองค์แม่องค์ปู่ไปเฮือนไปชานเพิ่นก็สิได้มาเปิดเนตร
<laughs> อืมมาตรงนี้
แม่นต้องรับ ต้องรับเฮ็ดทุกอย่าง เพราะว่าเลือกบ่ได้
หนูชอบตรงนี้เพราะว่า
อันมีพลังบ่หน่อย
ใช่เพราะว่าอย่างอยู่ข้างล่างมันมันมันรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมันผ่านอยู่อย่างเงี้ย
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
แต่อยู่ข้างบนนี่มันมันเหมือนว่ามันปิดบังอยู่
เออ นั่นล่ะ
คนเขาก็อยากอยากจะเข้ามา
แม่น นั่นล่ะ
อืม
บ้านนี้ก็คือ คือว่าลูกหลานทุกคนของทุกอย่างห้ามทิ้ง จะต้องเฮ็ดให้เต็ม เพราะว่าเฮาย้ายขึ้นมา ก็คือห้ามทิ้งของปู่เป็นเด็ดขาด ต้องเอาขึ้นให้เต็ม มื้อนี้ พุ่นละ พากันไปลาว ลาวสามัคคีพุ่นละ เพราะว่ามันจึงค่อยบ่ฟ้าว ไปแล้วก็เอา ให้มันได้ลาวสามัคคีพุ่น เดี๋ยวเพิ่นสิลงมาบอกดอก ก็สิได้อุดมสมบูรณ์
พูดหนูสิไปลอตเตอรี่หวยไทย <laughs> หนูจะไปลอตเตอรี่หวยไทย
น้อย มื้อใดก็สร้าง เดี๋ยว ปู่สิเว้าให้ฟังว่า เดี๋ยวปู่สิเอารหัสไปให้ จั่งค่อยไปเอาเด้อ เข้าใจบ่ คันฟ้าวก็เมือ
<laughs> ปูรีบไหมล่ะ
ปู่บ่ฟ้าว
<laughs> ปูปูไม่อยากสิคุยให้ลูกฟังก็คุยก่อนตัว
บ้านเมืองสิเดือดร้อน ผู้น้อยสิตายก่อนผู้เฒ่า ของทุกอย่างที่นำมาเข้าเฝ้ามื้อนี้ ขึ้นหาปู่เกศแก้วจุฬามณี เข้าใจบ่น้อย เออ ดอกบัวที่นำมา ก็คือของปู่เกศแก้ว ของที่แต่งมาก็คือของปู่เกศแก้ว ต่อไปสองหนึ่งสามก็ที่ทางตรงนี้ ตัวของเฮาเป็นร่างยา จะต้องได้มา ห้อยดอกไม้มาใส่ มันว่าหน่อย เออ มันว่าอยากได้อยู่เด้ อยากได้ดอก เขาเอิ้นหยัง ที่ห้อยลงมาแบบนี่นี่นี่
เป็นตุงใหญ่ๆอ่ะ
นี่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 ดอก
ใช่ไหมปู่
ขาวๆเห็นไหม
ดอกรัก
ดอกรัก
เออห้อยเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นลงมา มาเห็นให้แน่เด้อ <laughs> อยากได้อยู่
สมมุติว่าถ้าหนูลอยอยู่บ้านเอามาให้ได้ไหม
ได้เอายาวๆ
จ้ะ
ก็คืออยากได้
เพราะว่าถ้าให้หนูมานั่งลอยตรงนี้คงไม่ได้
นั่นล่ะก็คืออยากได้ อยากได้เพราะว่า นี่เอาใส่มาเอาใส่ขอบหน้าต่างนี่ลงมาเฮ็ดเป็นเส้นเป็นเส้นลงมาจังซี่นะ ถ้าหากว่าเฮานั่นก็
เฉพาะดอกรักใช่ไหม
แม่นเอาแตะดอกรักมาแล้วก็ เราลูกเราหลานห้อยมา
เฮ็ดเป็นโมบาย
เอาเอาลงมาเอาตรงเอาตรงหน้าต่างนี่ลงมาเออเอา
ไม่ไม่ไม่เป็นยาวๆ เส้นยาว
<coughs>
เป็นยาวๆลงมา
ๆยาวประมาณเมตรกว่า
เพราะว่า อันนี้ก็คือบารมีของปู่ของย่าหั่นล่ะบ้านนี้บ่ต้องไปมนป่ากล้วยยากขออยู่นี่ก็คือถือเลข เฮาเฮ็ดถือก็คือถือบ้านนี้ต่อไปปู่ก็สิเคี่ยวเข็นให้ล่างน่ะสวดมนต์เปิด
จ้ะค่ะ
เปิด คือเฮาเปิดเด้มื้อนี้ได้เครื่องมาแล้วก็คือเปิด รอบอกล่างว่า รอปู่บอกว่าให้รอไปลาวสามัคคี คันลาวสามัคคีเดี๋ยวสิลงมาเปิดให้จังค่อยเอาเทื่อเดียว
อืม
คันเอาเทื่อเดียวแล้วมันได้แห้งแล้วมันก็คือสำบายคันเฮาไปเอาเทื่อละน้อยละน้อยละน้อย เมื่อย มันเมื่อยรุ่น <laughs> มันรุ่นหลายเทื่อ <laughs> มันบ่น้อยเนาะ
หนูไม่ถนัดเงินล่างปู่ <laughs> แล้วก็ส่งไปก็เฉยๆนะปู่ อยากได้ไหมอยากได้แต่รู้สึกเฉยๆมันหลายมันหลายพูดมันหลายขั้นตอน
นั่นแหละก็คือว่าเอาเทื่อเดียวก็คือลาวสามัคคีมื้อหนึงเอาลาวสามัคคีให้ได้รอบหนึงสมมุติว่ายี่สิบบาทเฮาได้ สองพัน แม่นบ่ก็คือมื้อหนึงเอารอบหนึงน่ะสิว่าเฮาใส่ห้าสิบบาทเฮาได้ ห้าพัน แต่คันมันมาสามตัวสิบบาทนั่นได้ตั้ง แปดพัน แม่นบ่
ปู่หนูลืมถาม
ว่า
เนี่ยเรื่องน้องชายเนี่ยที่เขามา
ว่า
เข้าหุ้นกับหนูเนี่ย
เออ
เขาจะมีอะไรไหม
มีอะไรหมายถึงจังได
<laughs> หมายถึงว่าเดี๋ยวนี้หนูกันเขาอยู่นะ หนูกันเขาแบบว่าเอาใบเอาใบที่ ที่ติดข้างๆหนูเนี่ย ไปอยู่ในโรงงานแล้ว
อ่า
อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตาม
บ้านนี้
คือเหมือนว่าเป็นหุ้นส่วนกันคือหุ้นส่วนปลูกอ้อยไง
เด้ อค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า
ทีนี้หลักทรัพย์